เทคนิคในการจำคำศัพท์โดยการฝึกท่องศัพท์คำพ้อง หมวดคำศัพท์คนใกล้ตัวและอาชีพต่างๆ การฝึกท่องศัพท์คำพ้องหรือเล่นเกมต่อคำที่มีเสียงพ้องกันนั้น เป็นกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่และคุณครูที่โรงเรียนพาพวกเราเล่นตอนเป็นเด็ก ถือว่าได้ผลมากๆในการช่วยให้พวกเราจำคำศัพท์ได้อย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันอาจารย์หลายๆท่านก็ยังส่งเสริมกิจกรรมนี้มากๆ เพราะว่านอกจากจะทำให้พวกเราจำคำศัพท์ได้แล้ว ยังทำให้เราได้ฝึกคิด ทำให้การเรียนคำศัพท์เป็นเรื่องที่สนุกไม่น่าเบื่อ เพราะฉะนั้นในบทเรียนต่อไปนี้ ครูจึงจะพาพวกเราลองฝึกในแบบเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆ อาจจะพาน้องๆ ฝึกทำในแบบเดียวกันที่บ้านก็ได้ในเวลาว่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ใครพอมีเวลาว่าง ให้ลองฝึกคำศัพท์ คิดหาคำของตัวเอง เพราะว่าพวกเราจะได้มีโอกาสในการเตรียมคำศัพท์ไว้ใช้งานล่วงหน้าด้วย It มัน ฉัน I ใคร who ของใคร whose you คุณ พวกคุณ you พวกเขา they หล่อน she he เขา พวกเรา we Teacher คุณครู ปู่ตา grandfather ย่ายาย grandmother คนขาย seller doctor คุณหมอ คุณพ่อ father mother คุณแม่ principal ครูใหญ่ พี่ชายน้องชาย brother sister พี่สาวน้องสาว cousin ลูกพี่ลูกน้อง แฝดสอง twins รุ่นพี่ senior เมียหรือภรรยา wife เจ้าชาย prince princess เจ้าหญิง ผู้หญิง woman man ผู้ชาย เด็กผู้ชาย boy เด็กผู้หญิง girl Teenager วัยรุ่นหนุ่มสาว Adult วัยผู้ใหญ่ ชายลูกหรือเด็ก เด็กวัยหัดเดิน toddler Singer นักร้อง นักเรียน student Gardener ชาวสวน ชาวนา farmer Driver คนขับรถ นักกฎหมาย lawyer Hairdresser ช่างทำผม Pilot นักบิน Inspector ผู้ตรวจสอบหรือสารวัตร Artist นักศิลปะ พระ Monk บาทหลวง Priest Dentist หมอฟัน หมอตา Oculist Cardiologist หมอหัวใจ คนไข้ Patient นักเขียน Author Editor บรรณาธิการ บรรณารักษ์ Librarian Magician นักมายากล คนขายหนังสือ Bookseller Actor นักแสดงชาย นักแสดงหญิง Actress Makeup Artist ช่างแต่งหน้า พ่อค้าแม่ค้า Merchant Electrician ช่างไฟฟ้า Musician นักดนตรี พี่เลี้ยงเด็ก Nanny นักบัญชี Accountant Dancer นักเต้น Engineer วิศวกร ผู้สอนหรือวิทยากร Lecturer Janitor ภารโรง Judge ผู้พิพากษา นักโภชนา Nutritionist Locksmith ช่างกุญแจ Air Hostess พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน กัปตันหรือนักบิน Aviator Navigator นักนำทาง นางพยาบาล Nurse นักกีฬา Sportsman Athlete นักกรีฑา Barista นักชงกาแฟ Cashier พนักงานรับจ่ายเงิน คนขายดอกไม้ Florist Chemist นักเคมี นักชีววิทยา biologist economist นักเศรษฐศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ scientist geologist นักธรณีวิทยา journalist นักข่าว ผู้สื่อข่าว newsman freelancer คนทำงานอิสระ มัคคุเทศก์ guide flight attendant พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ผู้ชนะ winner ชาวประมง fisherman fireman นักดับเพลิงชาย designer นักออกแบบ ช่างเขียนแบบ draftsman mason ช่างก่อสร้าง ช่างไม้ carpenter barber ช่างตัดผม คนทำขนมปัง baker auditor ผู้ตรวจสอบบัญชี ผู้ขี่ rider driver คนขับ จบกันแล้วครับ อี พี ครั้งหน้าเราก็ยังอยู่ในเรื่องของเทคนิคในการฝึกคำศัพท์ จากการท่องศัพท์คำพ้องอยู่ เราจะเรียนยากง่ายสลับกันไป เพราะครูอยากที่จะวางพื้นฐานให้พวกเราอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับขั้นตอน หลังๆจะมีแทรกในส่วนของเนื้อหาคำพูดและก็ไวยากรณ์เฉพาะกิจเข้ามา แต่ตอนนี้ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนเป็นเพื่อนกับครูนะครับ บ๊ายบายครับ